อ่า โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกมไลฟ์เศรษฐีนะครับ ประจำอีเวนต์วันที่เอ่อสิบสิบเก้าหรือเปล่านะครับ โอเคหรือสิบเก้านี่แหละ มาดูตัวนี้ครับ เทพ เทพพิมิว เทพมิวนี่แหละผมว่า อือหือ คือโหดนะครับ อืม ตกพื้นตัวเองนะครับ ได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะเที่ยวรอบโลกนะ ด้วยกันด้วย และก็ skill นะครับ เมื่อถึงเมืองของทีมตัวเองมีโอกาสได้เที่ยวรอบโลก อ่า ตรง ตรงข้ามกับของเรานะครับ โอ้โห โหดนะเนี่ย คุมเต้าแปดสิบเอ็ด เล่นกับจีฮีโร่นี่โหดเลยครับตัวนี้ มาดูตัวที่สองกัน เมื่อถึงพื้นที่ตัวเองมีโอกาสจะถึงพื้นที่สอง ไม่โหดครับ ไม่สนใจ ดูซี่ อ้าว มันมีสี่ตัวนี้ เมื่อเธอเติมสามครั้งมี ร้อยแปด อะไรวะ แปดสิบห้า ก็ดี แต่สำหรับผมไม่ดี เทพมิวอย่างเดียว ตัวนี้ก็ดีนะ โอ้ย ไม่ดีหรอก คุมเต๋าเจ็ดสิบแปด โอเค เป้าหมายคือตัวนี้ครับ เทพีมิว เทพีมิว เป็นอีเวนต์ลูกบาศก์ในตำนานนะครับ ผมก็จะมีข่าวดีมาบอกด้วยนะครับ อ่า แล้วก็อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งบอกดีกว่า แล้วก็มีแผนที่มาหัดเทพเนาะ รูป ดูรูปแบบเงินรูปแบบเพชรเปลี่ยนหมดเลยครับ มันเปลี่ยนหมดเลย กดออกตั้งนานแล้วยังไม่ เอ้า โอ้ ขออภัยกับเน็ตด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ ก็ขออภัยด้วยนะครับ แม่งเน็ตโคตรช้าเลย อ่า มันมีเอ่อ เทพีมิวนะ อยู่ในร้านคริสตัลด้วย ราคา ราคา สามหมื่นคริสตัล แล้วก็อาทิน่าลดลงมาเหลือ เจ็ดพัน แบบน้อยอะ คือไม่มีประโยชน์แล้วตอนนี้ เผื่ออยากได้ครับ อยากได้อยู่นะอาทิน่า ก็ไม่โหดเท่าตัวนี่หรอก แม่งบินอะไรก็บินนักบินนะครับ สายบินครับ แต่ว่าถ้ามีบินด่วนนี่จะเป็นอะไรที่มากครับ ถ้ามีจี้บินด่วน อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว มาดูส่วน อีเวนต์ดีกว่า อันนี้ อาทิตย์ที่สามนะสามร้อยเพชรรอแล้วกันมีเล่นไม่มี แบบ triple ลูกบาศก์ทองชนะร้ายลูกบาศก์เพชร tourism บาทในตำนานแล้วก็ครั้งที่หนึ่งทองผงยี่สิบ อ๋อโอเคโอเค หาดูเอาละกัน เพชรผมก็ซื้อการ์ดลูกบาศก์ไปแล้วสองครั้ง หมด เดี๋ยวตอนทุ่มหนึ่งขอรับอีกนะครับ ก็รับอีก สามสี่ร้อยนี่ครับผมซื้อไว้ ยังไม่ไปหมุนเลยเนี่ย ยังไม่ไปหมุนเลย ลูกบาศก์เพชรก็จะไปหมุนอยู่ถ้าลูกบาศก์ตำนานหมดไม่หมดง่ายหรอกเอามารับอันหนึ่ง นี่ครับตัวติดผงข้างๆเนี่ย เจ็ดชั่วโมงครับผมเพิ่งได้ตัวนี้ขอเก้าชั่วโมง แง่ร้องไห้ หมื่นห้าไปเอาอีก โอ้ ตัวนี้เจ็ดชั่วโมงเดี๋ยวผมจะลงคลิปอีกอยู่นะว่าจะได้เท่าไหร่ รอดูแล้วกัน โอเคครับสำหรับอีเวนต์นี้ก็ มีแผนที่เนาะ แผนที่แผนที่ ส่วนประกาศก็ไปหาดูเอาแล้วกัน มันยาวนะครับผมต้องรีบรีบแล้ว คัดแผนที่ครับที่ผมผมก็รู้วิธีมาแล้วแหละ ยกเมืองยกเมืองอะไรก็ รู้แล้วแหละ ตัวเล่นฟรีนะนี่ ห้า เอ็ม เนี่ยหัดเทพ เดี๋ยวจะไม่รีวิวมั้งมันคลิปยาวอ่ะ ค่อยครั้งหน้าแล้วกัน เผื่อได้มีโอกาสลงนะครับ โอเคครับสำหรับอีเวนต์นี้โหดนะ เราดูเจ็ดชั่วโมงครับผมอยากได้ สามพัน เพชรจัง นี่ครับเจ็ดชั่วโมง Dark Saver Dark Lexi แล้วก็เพชร สามพัน แล้วก็เงินสามล้าน ผมยังได้เพชร สามพัน ครับแต่เพราะว่า Dark Saver Dark Lexi Lexi ผมก็มีอยู่แล้ว อันนี้มันนี้ก็ครบ ประมาณนั้น ได้แปดชั่วโมงนี่จะเป็นอะไรที่ดีอยู่ เก้าชั่วโมงนี้ยิ่งดีครับ ก็หาเอาละกัน และก็ลูกบาศก์เพชรเนี่ยมีโอกาสเปิดได้นะเปิดได้ลูกบาศก์ตำนานก็หาเอาละกัน โอเคตอนนี้ทำอะไรดี ก็ ประมาณนี้นะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว หาเทียบเนี่ยมันอยู่ในแพทไหม อืม ซื้อไปเลย ไปดูเฉยๆอ่าอยู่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  อยู่อยู่โอเคค่อยเล่นไว้ <coughs> เอาก็ครับสำหรับอีเวนต์นี้ก็เป็นอีเวนต์ลูกบาศก์เนาะหาการ์ดโหดๆเทพีมิวโอเค ที่ทุกคนรอมานานโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวก็จะมา เปิดตัวลูกบาศก์เจ็ดชั่วโมงให้ดูนะครับสวัสดีครับ อ๋ออย่าลืมลืมแล้วก็ผงลึกลับนี่คูณสองนะครับโอเคสวัสดีครับ